สวัสดีครับ วันนี้มาลงเล่นน้ำที่ หาดทรายขาวนะครับ หรือว่าลองบีช เกาะช้างนะครับ ดูบรรยากาศนะครับอันนี้ก็คือเดินไปด้านทางลงของทะเลนะครับ นี้เป็นของ เกาะ ช้างนะครับ หาดทรายขาวนะครับ นี่ดูทะเลไปก่อนนะครับ <laughs> สวัสดีครับ ดูทะเลนะฮะยามเช้านะครับลูกชายมันอยากเล่นนะครับ พาลงมาทางนี้ บอกให้ลงทางนู้น ลงทางเกาะทางนู้นก็ไม่ลงนะครับ เขาอยากลงทางนี้ครับ น้ำใสนะครับวันนี้ ยามเช้าของ วัน หยุดนะครับ ที่หลายๆคนกลับบ้านนอกกันครับไม่ได้ไปฮะ ก็ ไม่ได้มาหลายปีแล้วนะครับ พามาเล่นน้ำใสนะครับ ค่อยๆเดินไปนะครับเดี๋ยวเราจะเลาะไปถึง หาดทรายขาวนะครับ ดูบรรยากาศตอนเช้าไปก่อนนะครับพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะฮะตอนนี้ 7 โมงฮะ ต้นไม้ก็เป็นแลนด์มาร์กอีกอันนะครับที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับ
Free. I wanna touch
นะฮะ ก็พากันเดินไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงโควิดก็ปิดจมูกไปก่อนนะครับ ยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ คนมากันเยอะนะครับ
I wanna touch everyone.
ก็เดินเลาะไปเรื่อยๆนะฮะเลาะไปนะฮะ
That is called free.
ข้างล่างนี่มันเป็นก้อนหินนะฮะค่อยๆเดินนะฮะ เป็นหินก้อนเล็กๆนะฮะเดินไปเรื่อยๆฮะ ก็เลาะๆไปนะครับ ชมบรรยากาศยามเช้าไปนะครับ อากาศสดชื่นนะฮะ ท้องฟ้าแจ่มใสฮะไม่มีเมฆ ฝนอะไรนะครับ มันจะออกครึ้มๆหน่อยเพราะว่ามันช่วงเช้านะครับแดดยังไม่ออกนะฮะ ก็เป็นวันหยุดของหลายๆคนนะครับ เราก็ มาพักผ่อนนะครับบนเกาะ ช้างนะฮะ เดินทางด้วยเรือเฟอร์รารี่นะครับ วันนี้เราพักที่โรงแรมอารีนาแกรนด์นะครับ ดูความใสของน้ำอันนี้คลื่นซัดมาแล้วนะฮะดูก็ยังใสอยู่นะฮะ <laughs> อยากเล่นน้ำอยากเล่นน้ำตอนเช้า ไป อันนี้ลงไปในน้ำแล้วครับเล่นกระโดดขึ้น <laughs> จะไปลึกก็ไม่ได้นะฮะเพราะว่า คลื่นมันสูง ถอดแมสได้นะครับไม่มีคนนะครับ ตอนนี้ก็รอลูกคลื่นมาก็กระโดดเล่นน้ำ <laughs> ลูกคลื่นมันยังไม่ใหญ่นะฮะลูกใหญ่ๆมันก็มีมานะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับสดชื่นเสมอฮะ เราจะร้องดังๆว่าโดดีดงดีโดดีดง เต้นบตงลงโจลงจงเต้นโดดีโดงนะครับ <laughs> ข้างหลังก็เป็นเกาะช้างนะครับบรรยากาศก็มีหมอกนะครับ <laughs> เล่นทะเล แล้วก็ดูหมอกที่เกาะไปนะฮะหมอกยามเช้านะฮะ ไม่รู้ว่าหมอกหรือควันนะฮะกระโดดตึ้ง โน่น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  กระโดดเล่นไปกับลูกนะครับเล่นน้ำจริงนะฮะเนี่ยเล่นน้ำเล่นน้ำ ก็ตอนนี้ก็คนก็เริ่มเข้ามาที่หาดกันเยอะแล้วนะฮะ เดี๋ยวคืนนี้นะครับเราจะไปเที่ยวที่แอที่ขาวๆนั่นนะ ของลองบีชนะฮะ เกาะหลังเกาะหลังจะกระโดดน้ำ
因为你就是我，我就是你。
นะครับ กระโดดน้ำกระโดดน้ำดึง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  แต่พูดถึงว่าถ้าไปลึกๆก็จะสนุกกว่านี้นะครับแต่ว่าอย่าลืมว่ามันลาดลงไปนะครับ มันลาดลงไปในทะเลนะฮะ อันนี้ก็จะกระโดดนะครับกระโดดเล่นน้ำไปเรื่อยๆนะครับขึ้นมาแล้วก็กระโดดนะครับสนุก นานจะได้ปลดปล่อยสักทีครับผม <laughs> เล่นน้ำนะครับเล่นน้ำจริงๆนะครับ กระโดดไปก็กระโดดมานะครับ สำลักน้ำไปทีนึงเมื่อกี้ คลื่นแรงฮะ แต่กลางคืนจะแรงกว่านี้นะครับกลางวันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับกลางคืนจะ คลื่นแรงนะครับเห็นฝรั่งลงไปเที่ยวเล่นน้ำตอนเย็นแล้ว อิจฉาฮะคลื่นแรง อันนี้ลูกชายนะครับอยากเล่นนะครับ นู่นเขาว่ายออกไปนู่นละ เห็นไหมฮะออกกำลังกายว่ายน้ำตอนเช้า นาน อยากว่ายไปไกลๆบ้างเขาบอกโอ้ไม่เอา <laughs> มองดูเขา <laughs> เล่นเสร็จก็มาเล่นชิงช้าต่อฮะ ตึ๊บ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  เล่นชิงช้าต่อ อันนี้ก็เป็นแลนด์มาร์กอีกอันนะครับที่คนชอบมาถ่ายที่เกาะช้างครับ แต่ตอนเช้านี้ไม่มีใครมาถ่ายนะครับเราก็ ถ่ายก่อนนะครับได้เปรียบนะ คลื่นก็ ซัดขึ้นมานะครับเราก็เล่นชิงช้าไป ให้ลูกเล่นไปก่อนนะครับ
Shut the hell
ความสุขของลูก ให้ลูกเล่นไปก่อน
Get your work done. Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up
เปียกหมดแล้วนะครับเล่นเป็นชั่วโมงแล้วตอนนี้ ดูคลื่นด้านหลังฮะโอ้สวยงามครับผม
Shut the hell up, shut the hell up,
ตอนนี้ลูกไปแล้วตาพ่อเล่นบ้าง <laughs> ตั้งลำก่อน 1 2 2 2 2 2 2กระโดดแล้วซ้ำ เหมือนเด็กนะฮะ แล้วก็ว่าเรามาทะเลแล้วไม่ถึงทะเลนะครับเราก็ลงไปเล่น นะครับ <laughs> ความสุขของกะทิฮะ กะทิกับข้าวเหนียวมะม่วงฮะ <laughs> กำลังดังนะครับ ก็ปลดปล่อยอารมณ์นะครับชิลๆฮะ พักผ่อนนะครับหลังจากที่ทำงานมาหลายเดือนแล้วนะฮะ ลูกอยากเล่นอะไรอยากทำอะไรก็ พาไปครับ ทะเลเกาะช้างสวยจริงๆครับ นู่นคนก็เริ่มลงมาเล่นกันเยอะแล้วนะฮะนี่ซูมไปดู ทางนู้นพอสักพ้นคอเรานั้นจะกระโดดมันมาก เล่นไปเล่นไปเพลินนู่นกลางน้ำนู่นแหละไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้วล่ะ ครับผมก็ ชมบรรยากาศ ของ ทะเลไปก่อนนะครับ ชมบรรยากาศนะสวย เห็นต้นไม้ต้นมะพร้าวนะครับสวยนะครับ ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ ก็ บรรยากาศสวยงามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จะเอาบรรยากาศมา ก็จะเอาบรรยากาศทะเลสวยๆงามๆอย่างนี้นะครับมาฝาก เพื่อนๆดูนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ